วันนี้แม่ครูก็ได้ส่งตัวเลขสองตัวเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ดึกเลยนะคะ ค่ะก็ เลขของปูที่เป็นซี่โตเด้อค่ะซี่โตกับวงให้แล้วแล้วก็สองโตก็เน้นๆเลยเนาะค่ะเน้นๆเลยของปูเนาะค่ะ ตัวข้างล่างนะคะตัวล่างก็คือล่างนะคะดับบนก็คือดับบนเลยนะคะหมายถึงว่าไม่มีเจ็ดนะคะไม่มีเจ็ดข้างบนไม่มีเจ็ดนะคะหมายถึง ค่ะเรา มาดูไปกับแม่ครูเลยเนาะ แป๊บนึงเด้อ ไปเนาะ นี่ข้อนี้ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นของปู่สกลค่ะแล้วก็จะขึ้นปู่กาฬสินธุ์ก่อนนะคะว่าท่าน ย้ำเน้นให้เราตัวไหนแล้วก็ ช่วงสุดท้ายก็จะมาดูตัวเลขของปู่ดำเลยนะคะว่างวดนี้ท่านให้ตัวไหนนะคะ ปู่สกลนะคะมีทั้งหมดหกคู่นะคะ นะคะ ค่ะของปู่สกลเนาะค่ะของปู่สกลก็จะอยู่ ไหนไหน เน็ตบ้านใช้ไม่ได้เน็ตโทรศัพท์ใช้ได้หมายถึงว่ายังไงเนาะนี่ ค่ะอ๋อของปู่สกลเนาะค่ะเพิ่นจะเด่นที่เจ็ดแล้วก็ศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นจะให้ตัวเลขเข้ามาก็คือหกตัวเนาะค่ะคือเจ็ดหนึ่งสามเจ็ด เอ่อแปดสามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะแล้วก็ศูนย์สามสามห้าเนาะค่ะเลขสามตัวเพิ่นจับให้เฮาคือแปดห้าสามเก้า เจ็ดสามเนาะค่ะคือเอ่อเวลาเพิ่นจับสามตัวมันจะเป็นตัวกลับจักหน่อยเนาะค่ะจะเป็นตัวกลับ ค่ะสำหรับของอ่าปู่สกลเนาะค่ะตัวเน้นๆเลยก็คือเพิ่นบอกว่าของเพิ่นนี่คือชุด ชุดเต็มชุดใหญ่ชุดเต็มแล้วนะคะบ่มีตัดแล้วเพิ่นบอกเนาะค่ะสำหรับของปู่สกลเนาะค่ะบ่มีตัดบ่มีหยังเน้นๆละละโยมเพิ่นว่าหน่อยแล้วเนาะค่ะหน่อยแล้วเนาะค่ะ ถ้าถ้า หน่อยก็นี่ก็คงก็คงจะรุดเนาะค่ะมันจะไปตัดตัวที่เอ่อออก ตัวตึกที่จะมาออกจังซี่เนาะค่ะแต่เอ่องวดนี้เนาะค่ะงวดนี้จะเอ่อค่อนข้างที่จะไปคนละทางกับปูดำเนาะค่ะคือแต่แต่เฮาว่าเมืองว่าของปูดำจะคือเอ่อตัวใด ในในของปูสกลเนาะค่ะเฮาจะมาเมืองเนาะค่ะคือเพิ่น <coughs> เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็สามเจ็ดเอ่อแปดสามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสามห้าศูนย์สามเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเนาะค่ะถ้าศูนย์สามบ่มาเนาะค่ะถ้าศูนย์สามบ่มามันจะลดแต้มเด้อเพิ่นว่าจังซี่ลดแต้มมาอยู่ที่ศูนย์สองเนาะค่ะเป็นศูนย์สองเด้อค่ะเพิ่นว่าอันนี้คือปูสกลว่าเนาะค่ะแต่ความมั่นใจของเพิ่นสุดๆเลยเนาะค่ะคือศูนย์สามเนาะค่ะศูนย์สามหลักกะสามเจ็ดเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าจังซี่ ปูมั่นใจคักเพิ่นว่า ค่ะเอ่อในในสองตัวนี้เพิ่นว่าปูมั่นใจที่สุดละปูได้นั่งแล้วมันชัดเจนเนาะค่ะได้เอ่อนั่งแล้วก็ชัดเจนเพิ่นว่าเพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปเสี่ยงก็ค่อนข้างที่จะเอ่อฝันดีอยู่เพิ่นบอกเนาะค่ะสำหรับของอ่ะปูสกุลเนาะค่ะ ค่ะค่ะผู้ใดมากกระจัดขัดกระพานเด้อค่ะสำหรับแนวทางของปูสกุลเนาะค่ะค่ะผู้ใดเข้ามาที่หลังกับแคปหน้าจอไว้หรือว่าเอ่อกอกลับไปเมืองย้อนหลังได้เนาะค่ะคลิปของแม่ครูสามารถกอกลับไปเมืองย้อนหลังได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาบ่ทันไลฟ์สดเนาะค่ะ ปูกาฬสินธุ์เนาะค่ะปูกาฬสินธุ์เพิ่นก็ย้ำเน้นเนาะค่ะเพิ่นบอกเลยว่าเอ่อสามารถเนาะค่ะ เอ่อสามารถจัดโตเต็มๆก็คือโตที่เพิ่นเอ่อ เพิ่นเน้นเนาะค่ะที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะ เพิ่นให้ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะเด่นอยู่ที่ศูนย์กับเก้าเพิ่นบอกเนาะค่ะตัวร่องของเพิ่นก็คือตัวเจ็ดเนาะค่ะสำหรับเอ่อ ของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ปากกาแม่กิของแม่ครู่ จักแม่นซื้ออันเก่าหรืออันใหม่ ซื้อมาหมดแป๊บเดียวหมดอีกแล้วแม่ค่ะเขียนว่าเท่าใดเด้แต่บ่รู้ว่าถือปากกาเก่าเขาบ่หรือจังใดเนาะค่ะ ค่ะเอ่อเพิ่นให้มาเนาะค่ะเด่นที่ศูนย์เก้าร่องเจ็ดเด้อค่ะสำหรับของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นจะให้มาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะเพิ่นจะเด่นเลขศูนย์นี่คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเนาะค่ะเอ่อแล้วก็ เลขเจ็ดเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะเพิ่นเด่นอยู่ที่เจ็ดหนึ่งกับสองเก้าเนาะค่ะ เอ่ เลขหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะหนึ่งแปดแล้วก็สองแปดเนาะค่ะ เอ่อปูปูกาฬสินธุ์นี่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดเอ่อมักมักศูนย์เนาะค่ะสามารถเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หกได้เนาะค่ะเอ่อศูนย์แปดนี่เพิ่นเอามากันเพิ่นว่าจังซี่ถ้าอยากรูดก็คือศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะที่เพิ่นบอกเนาะค่ะอ่าเลขจะกลับมาออกตัวเก่าบอค่ะถ้าเพิ่นอ่าบอกห้าจังสันแต่ปโตเน้นๆเพิ่นให้คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเนาะค่ะ แล้วก็เน้นๆก็คือเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะค่ะ แต่เลขสามตัวเลขสามตัวเพิ่นจัดให้เฮาอยู่ที่หนึ่งเก้าสามเนาะค่ะหนึ่งเก้าสามนี่เพิ่นมามั่นใจแห้งเนาะค่ะเพิ่นมั่นใจแห้งละ ถ้าเอ่อ เพิ่นมา ถ้าถ้าว่าเป็นหนึ่งสามเก้ามันจะเป็นเก้าห้าสามเนาะค่ะเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคู่นี้แห้งเนาะค่ะคือมั่นใจเลขสามตัวแห้งได้โยมเพิ่นบอกเนาะค่ะสำหรับของเอ่อปูกาฬสินธุ์เนาะค่ะเอ่อ แม่ครู่ได้โทรไปแล้วเนาะค่ะได้โทรไปตอนเช้าอาจจะเป็นช่วงที่เพิ่น มีลูกศิษย์หลายบอเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้รับโทรศัพท์แม่ครู่ว่าเอ่อแม่ครู่แม่ครู่โทรไปแล้วว่าเอ่อพระอาจารย์ตัด ตัดในเก่าตัวนี้ตัวใดแน่เนาะค่ะแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวปู่จะเน้นๆให้เนาะค่ะอาจจะติดญาติโยมอยู่เนาะค่ะก็เลยเอ่อบ่ได้บ่ได้ รับโทรศัพท์แม่ครู่เนาะค่ะหามาเมืองเลขของปูดำเนาะค่ะเลขของปูดำว่างวดนี้เพิ่นให้หยังดับหยังเนาะค่ะเอ่อส่วนผู้ที่เอ่อมักโตดับของปูก็สามารถจัดได้เนาะค่ะแต่ว่าถ้าเอ่อบ่มักอ่ะ ถ้าคัดกับพานเด้อค่ะบ่เป็นหยังสำหรับเอ่อตัวเลขตัดเนาะค่ะเอ่อแม่ครู่ก็ยังยืนยันอยู่คือเก่าว่าเอ่อเลขของปู่เนาะค่ะแต่งวดนี้จะแปลกอยู่คือว่าเพิ่นว่าเลขสี่ตัวจะบ่มีเจ็ดเนาะค่ะหมายถึงว่าตัวนี้เนาะค่ะ เลขสี่ตัวนี้บ่มีเจ็ดเพิ่นบอกนะคะบ่มีเจ็ดก็แสดงว่าเลขบนไม่มีเจ็ดไหมเพราะว่าเพิ่นวงให้ตัว หกแปดหนึ่งเนาะค่ะหกแปดหนึ่งหรือว่าแปดหกหนึ่งเนาะค่ะเอ่อ เลขหนึ่งจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังแม่ครู่ก็ให้ลูกศิษย์สอบถามแล้วเนาะค่ะเลขหนึ่งจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง เพิ่นบอกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าศูนย์บ่มาจะเป็นหนึ่งทันทีเด้อเพราะว่าความเอ่อความสวยมันทอกันเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแต่เอาหนึ่งเนาะค่ะ เอาหนึ่งไว้ข้างหลังนะคะให้ให้เอ่อให้ให้ทุกคนฟังให้ดีนะคะเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับของปูดำแล้วเด้อค่ะให้หนึ่งนะคะให้เอาหนึ่งถ้าเป็นหนึ่งเอาไว้ข้างหลังถ้าเป็นศูนย์เอาไว้ข้างหน้าเด้อค่ะถ้าถ้าผู้ฟังให้ดีถ้าใครชอบเนาะค่ะสามารถเอาไปจับกับตัวอื่นได้เนาะค่ะเพราะว่าถ้าปูบอกรักค่อนข้างที่จะพลาดยากนะคะคนที่ชอบศูนย์นะคะคันชอบศูนย์เนาะค่ะเอาศูนย์ไปไว้ข้างหน้าแต่ถ้าเป็นหนึ่งเอาหนึ่งไปไว้ข้างหลังเด้อค่ะคือเราก็สามารถขึ้นอยู่ในนี้แต่สามแปดแปดสามนี่ก็สวย ให้เฮาให้ฮู้ว่าเลขของปู่ดำตัวที่บ่ได้ขีดเส้นใต้หรือว่าตัวที่บ่ได้วงก็สามารถออกได้เนาะค่ะเพราะว่าเอ่อเฮาก็เคยมีประวัติของปู่ไว้อยู่แล้วหลายๆครั้งเนาะค่ะหลายๆครั้งที่เอ่อ ของปู่เนาะค่ะที่ออกมาแล้ว โดยที่บ่ได้วงก็มีเนาะค่ะออกนอกวงหรือว่าอยู่ในวงจังศูนย์เก่าจังสี่เนาะค่ะก็อยู่ในวงเนาะค่ะแต่ว่า <coughs> ห้าแปดเนาะค่ะห้าแปดไม่ <coughs> ห้าแปดนี่จะอยู่ข้างนอกเนาะค่ะอยู่ข้างนอกวงเนาะค่ะเอ่อคือถ้าถามแม่ครูจะเบ้าหลายๆเนาะค่ะก็คือ เพิ่นเอิ้นอีหยังอะตอมตอมเอ่อทอมซินที่ แม่แม่ครูเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะค่ะมันจะบางทีมันก็จะบวมเพิ่นว่าเนาะเอ่อหมอเพิ่นว่าบางทีก็จะบวมเวลาเราพูดมันก็จะ คือจังหลอดลมเขาตีบลงจังซี่เห็นไหมคะ <coughs> ค่ะ พี่ดิวขอน้ำหน่อย <coughs> ค่ะเอ่อเลขสองตัวเนาะค่ะอยู่ที่สามเจ็ดสองเก้านะคะ เอ่อเน้นๆก็คือสองเก้านะคะตัวร่องของเพิ่นที่เป็นตัวข้างล่างก็เป็นสามเจ็ดเนาะค่ะเอ่อ ครับ แอดกะกะกะมาถามถามแม่ครู่เนาะค่ะว่าเออเป็นหยัง ให้ตัดเจ็ดคือมีเจ็ดเนาะค่ะให้ตัดเจ็ดเป็นหยังคือมีเจ็ดเนาะค่ะ เลขเจ็ดนี่เพิ่นมามันจะบ่มีในสี่ตัวนี่เนาะค่ะจะบ่มีในสี่ตัวแต่ว่าทางใต้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแต่ว่าทางใต้มันสามารถมาได้เนาะค่ะอาจจะเป็นข้างล่างบ่เนาะค่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่าเทิงๆนี่เอ่อปูเห็นเห็นมันมีตะนึงเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะมีตะนึงแต่เอ่อบ่มีเอ่อ เพิ่นเพิ่นเอิ้นอัน มีแต่หนึ่งแต่บ่มี บ่บ่มีเจ็ดเนาะค่ะแต่ว่าเอ่อสามารถมาอยู่ทางใต้ใต้ได้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะก็มาเมืองว่าเลขของปู่ดำตัดเจ็ดจะอยู่บ่เนาะค่ะแต่ว่าคันผู้ใดมักก็สามารถจัดได้เด้อค่ะแต่ว่าส่วนตัวของแม่ครูถ้าถ้าเพิ่นนั่นว่าบ่มีแม่นมาแม่ครูก็บ่เสียใจเด้อค่ะคือจังสองสี่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตัดที่สองแต่ว่าสี่สามารถมาได้เนาะค่ะแล้วช่วงนั้นเพิ่นจะตัดซีมาตลอดเลยนะคะตัดซีมาตลอดแล้วเพิ่นก็บอกว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายสำหรับเลขซีละเอ่องวดต่อไปน่ะเลขซีมันสามารถมาได้เนาะค่ะแต่มันกลับมากับตัวที่เพิ่นตัดก็คือสี่สองเนาะค่ะมันก็มาคือจังเพิ่นเว้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นตัดสี่สี่กับบ่มาอีกคือเก่าเนาะค่ะเฮามาเมืองงวดนี้ว่าเอ่อระหว่างสี่ระหว่างเจ็ดเนาะค่ะระหว่างเจ็ดกับเอ่อที่เพิ่นบอกว่าเจ็ดบ่สามารถมาได้ในเลขสี่ตัวเนาะค่ะเอ่อแม่ครูก็บ่มั่นใจเด้อค่ะงวดนี้บ่มั่นใจเลขสี่ตัวนี่บางครั้งมันก็ไปข้างล่างเนาะค่ะมันไปข้างล่างละละเลขเอ่อเลขเลขตัวนี้มันไปอยู่ข้างบนคือจังที่ออกสิบเก้าแม่นบ่คะ เดี๋ยวแม่ครูจะให้เอ่อเมืองเมืองตอนนี้เด้อค่ะเอ่อ เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจได้เนาะค่ะ เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจได้ว่าเอ่อบางครั้งเลขสี่ตัวเนาะค่ะเอ่อแม่ครูไม่แน่ใจว่าศูนย์เก้านี่ออก ออกข้างล่างเนาะค่ะออกข้างล่างศูนย์เก้าก็ออกข้างล่างเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดเอ่อแปดห้าเนาะค่ะ แปดห้ามันก็ออก ข้างล่างบ่คะนี่แหละแม่ครูก็เลยบ่มั่นใจตัวตัวนี้เนาะค่ะบ่มั่นใจนี่ค่ะศูนย์เก้าจังเสียเนาะค่ะศูนย์เก้านี่มันก็มาออกเนาะค่ะมันมาออกเอ่อข้างล่างเนาะค่ะก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะ สับสนแล้วก็บ่มั่นใจที่ที่ของปู่ว่ามันจะมาหรือบ่มาจังซี่เนาะค่ะ ตอนที่ห้าแปด อันงวดนี้ที่ที่ออกอ่ะศูนย์เก้าเนาะค่ะที่ออกศูนย์เก้า อันนี้มันก็ออกข้างล่างเนาะค่ะมันออกข้างล่างและที่นี่เนาะค่ะที่นี่เอ่อ แม่ครูก็เลยบ่มั่นใจว่าที่เพิ่นตัดเจ็ดนี่เนาะค่ะตัดเจ็ดเพิ่นว่าในสี่ตัวนี่บ่มาจังซี่เห็นไหมค่ะแม่ครูก็เลยบ่มั่นใจว่ามันจะเป็นเลขล่างบ่ที่บ่มา เลขสองตัวนี่จะเป็นบนบ่จังซี่เห็นไหมค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าในเลขสี่ตัวนี่บ่มีเจ็ดแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยให้เอาเอาตัวอย่างมาให้ เอฟ ซี มึงเพื่อเฮาจะบ่ได้พลาดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะมีอีกตัวหนึ่งกับสารนิดนิดนึงแล้วค่ะเพราะว่าแม่ครูก็บ่อยากให้ทุกคนพลาดแม่ค่ะบ่อยากให้ทุกคนพลาดว่า ทำไมตัดเจ็ดแล้วทำไมถึงมีเจ็ดยังเสียเนาะค่ะก็บ่อยากให้พลาด นี่ค่ะ อย่างที่ห้าแปดยังเสียเนาะค่ะจังที่มันออกห้าแปดแล้วมาออกสิบเก้านี่ค่ะสิบเก้าไปออกข้างบนเนาะค่ะไปออกข้างบนทั้งๆที่เพิ่นให้สองตัวล่างจังเสียเนาะค่ะมันไปออกข้างบนแต่บัดนี้แปดหาเพิ่นให้ในสี่ตัวนี่เฮาคิดว่าเป็นบนแต่มันกลับไปล่างจังเสียเนาะค่ะแม่ครูก็เลยอยากให้ทุกคนเอ่อ อยากให้ทุกคนนี่ ลองลองเอาพิจารณามึงเอาเนาะค่ะใต้ตองเอาเพราะว่าส่วนโตของแม่ครูแม่ครูมาเมืองย้อนหลังแล้ว ตัวนี้มันจะมักขึ้นข้างบนแล้วตัวซี่ตัวมาอยู่ข้างล่างจังเสียนไหมคะเพราะว่าเรามีเอ่อประวัติย้อนหลังของเพิ่นให้มึงเอ่อแม่ครูจะให้มึงแค่สองงวดอย่างศูนย์เก้ากับสิบเก้านี่เนาะค่ะ ศูนย์เก้ากับสิบเก้านะคะศูนย์เก้านี่มันก็เป็นข้างล่างละห้าแปดนี่มันก็เป็นข้างล่างอีกเนาะค่ะแล้วก็สิบเก้านี่มันไปขึ้นบนเนาะค่ะไปขึ้นบนเนาะค่ะแล้วก็เอ่อสามห้าอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะสามห้าเอ่อแม่ครูสมมติเล่มนั่นมันกับอีกอีกเป็นเป็นอีกเล่มหนึ่งเนาะค่ะ มันเป็นอีกเล่มหนึ่งแม่ครูก็เลยบ่มั่นใจว่า ว่าเอ่อ จะมาบอคือจังเจ็ดเก้านี่เนาะค่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี่ไปข้างบนอยู่เนาะค่ะงวดนั่นเนาะค่ะเจ็ดเก้าที่เพิ่นให้ เพิ่นเน้นอยู่ที่แปดสามแต่มันไปออกเอ่อเก้าเจ็ดเนาะค่ะงวดนั่นมันไปออกเก้าเจ็ดเนาะค่ะอันนี้ ค่ะ มันไปออกเก้าเจ็ดก็เลยแม่ครูก็เลยบ่มั่นใจว่าเอ่อบางครั้งเนาะค่ะบางครั้งเลขตัวนี้มันไปอยู่ข้างบนและเลขที่เป็นสี่ตัวมันมาอยู่ข้างล่างอันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เอ่อลองพิจารณาแล้วก็เอ่อเมืองไปน้ำกันกับแม่ครูว่าเอ่อเลขของปู่ดำเป็นลักษณะจังใดเนาะค่ะเป็นลักษณะจังใดเฮาจะตีแบบใดเนาะค่ะเอ่อแต่แต่งวดนี้เนาะค่ะงวดนี้แม่ครูค่อนข้างที่จะสับสนอยู่ว่าเอ่อถ้าเพิ่นบอกว่าตัดไปเลยตัดขาดไปเลยแม่ครูจะบ่ซื้อเลยเด้ค่ะแต่อันนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าในเลขสี่โตนี่บ่มาเนาะค่ะบ่มาแน่นอน แต่บัดนี้คือเลขสี่ตัวนี่มันสามารถมาอยู่ข้างล่างได้จังซี่ไหมคะมันสามารถมาอยู่ข้างล่างได้เป็นอย่างแม่ครูถึงบอกว่ามันมาอยู่ข้างล่างได้เพราะว่าหลายๆงวดเนาะค่ะหลายๆงวดเลขสี่ตัวมาอยู่ข้างล่างและเลขสองตัวไปไปอยู่เอ่อไปอยู่ข้างบนเนาะค่ะเฮาก็มีเอ่อ ประวัติของเพิ่นให้เมืองแล้วเนาะค่ะก็คือจังเลขสิบเก้าจังสี่แปดห้าจังเสียเนาะค่ะมันมันก็ไปอยู่ สิบเก้าให้ให้เป็นโตโตนั่นเนาะค่ะแต่แต่กลับมาเอ่อ มาเป็น นี่ค่ะสิบเก้าเนาะที่เพิ่นให้เน้นๆตอนนั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนก็คงจะเห็นแหละก็เอ่อคงคงจะเข้าใจเนาะค่ะ เอ่อเลขเลขตัวนี้เนาะค่ะเลขตัวนี้เพิ่นก็ มาอยู่เป็นข้างบนเนาะค่ะตอนที่มันออกเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะแล้วก็แปดหาข้างล่างเห็นบ่ค่ะเลขสี่ตัวนี้มันไปอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นแม่ครูก็เลยให้ทุกคนไต่ตองเอาพิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อแม่ครูก็บ่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะเพียงมาเป็นแนวทางให้ละเอ่อมาเอ่อ มามาเอ่อแนะนำเนาะค่ะแม่มาบอกว่า เลขของปู่ดำมันจะมาลักษณะจังใดเป็นจังใดแต่ว่าเลขสี่ตัวสามารถวิ่นได้เนาะค่ะสามารถวิ่นได้แล้วก็เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันสำหรับเจ็ดเนาะค่ะสำหรับเจ็ดปกติแล้วเอ่อมันจะเป็นหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอันนี้คือ เอฟ ซี เป็นผู้ตีให้แม่คู่แม่คู่ก็เลยมานำเอ่อเสนอมาบอกเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆงวดเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่เยอรมันเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ตีได้ตีจากหนึ่งมาเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ได้ทุกครั้งเนาะค่ะที่เพิ่นตีออกมาเพราะว่าเพิ่นบอกว่าบางครั้งเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เอ่องวดนี้แม่ครู่ฝันดีบ่ฝันดีอยู่ค่ะสำหรับที่ปล่อยปล่อยเอ่อตัวนี้เนาะค่ะแม่ครู่ฝันว่า คือจังได้ไปเอ่อ บวชชีพราหมณ์อีหยังประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็ได้นั่งซุ่มกันแล้วก็กินข้าวเนาะค่ะหรือว่าไปงานแม่ครู่บ่แน่ใจว่าเป็นงานบุญบ่เนาะค่ะแต่ว่าก็ได้ได้เอ่อกินข้าวนำกันเนาะค่ะ บางครั้งแม่ครู่อาจจะบ่ได้เอ่อมึง เป็นหกหนึ่งได้หรือเปล่าคะแม่ครูก็สามารถเป็นได้เนาะค่ะเพราะว่ามันจะวิ่นอยู่ในหนีแม่ค่ะส่วนโตของแม่ครูแม่ครูมักที่สุดเลยคือหกหนึ่งเนาะค่ะหกหนึ่งแปดหนึ่งนี่แม่ครูมักที่สุดในในเลขสี่ตัวนี่เนาะค่ะรองลงมาก็จะเป็นแปดสามสามหนึ่งนี่แม่ครูเอ่อค่อนข้างจะหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าสามคู่นี่แม่ครูค่อนข้างที่จะเน้นเนาะค่ะแปดหกแม่ครูเอ่อจะบ่ค่อยบ่บ่มักปานใดเนาะค่ะบ่มักปานใดแต่ว่าเอ่อเลขสามคู่นี่ก็คือเอ่อ หกสามก็ก็บ่เท่าใดเด้อค่ะบ่เท่าใดสำหรับตัวแม่ครูเนาะค่ะตัวตัวแม่ครูจะมักหกหนึ่งแม่ครูจะเอาหนึ่งไว้ข้างหลังเนาะค่ะหกหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็แปดสามจังสี่ไหมค่ะมีเพียงสามคู่สี่แม่ครูจับวินอยู่ในนี่เนาะค่ะจับวินอยู่ในนี่แม่ครูจะจับอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะส่วนสามเจ็ดเนาะค่ะสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็สองเก้าเก้าสองเนาะค่ะเอ่อถ้าเป็นสิบเก้าได้ไหมแม่ครูคนถามเนาะค่ะสามารถเป็นได้ค่ะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน อ่าประมาณนี้เนาะค่ะ คือบางครั้งที่แม่ครูบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็เพราะว่าแม่ครูมึงบ่เห็นไหมค่ะมันตัวน้อยเนาะค่ะมันตัวน้อยแล้วว่าเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อแม่ครูเฮ็ดแต่นำโทรศัพท์บ่ว่าจะเป็นกลุ่มอ่าลาวฮานอยแม่ครูก็จะจ้องโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้ตัวเลขแล้วก็บางท่านก็เอาว่ามึงไกลๆได้ค่ะมันจังเห็นจังซี่เนาะค่ะก็มีเอ่อลูกศิษย์แนะนำไปตัดอันแว่นแน่ว่าซั่นโอ้ยเฮาคนอีสานเนาะค่ะดังก็บ่ค่อยมีมันสิมีหมองข้างแว่นบ่ล่ะแม่ครูว่าเนาะค่ะแต่ว่าก็สิได้ตัดคือว่าหั่นล่ะค่ะสิได้ตัดเพราะว่ามันมองบ่เห็นคักแล้วเนาะค่ะก็อยากตอบคอมเมนต์กับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ข้างล่างปู่บอก ตัดตัวใดค่ะแม่ครูเอ่อเพิ่นบ่บอกเนาะค่ะได้ได้สอบถามเพิ่นแล้วว่านี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าจังซี่แต่เลขสี่ตัวบ่มีเจ็ดแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะคือเอ่อบ่มีเจ็ดเด้อเอ่อตัวนี้มันบ่มีเลขสี่ตัวนี้มันบ่มีอันนี้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเอ่ออันคือคือเพิ่นว่ามันบ่มีแน่นอนนี่หมายถึงว่าแม่ครูเป็นผู้เว้าเองเนาะค่ะ เพิ่นน่ะจะบ่พูดเพิ่นจะพูดใส่คำว่า ในสี่ตัวนี้มันบ่มีอันนี้เพิ่นว่าจังซี่มันบ่มีอันนี้มันจะมีแต่ซุมนี้จังซี่เนาะค่ะเอ่อแม่ครูก็หวังว่าปู่ก็คงบ่บังเฮาอีกเนาะค่ะคงจะบ่บังเฮาอีกคงจะเอ่อให้ให้เฮาตัวตรงๆคือจังสิบเก้าแล้วก็ห้าแปดเนาะค่ะ เอ่อ แม่ครู ว่าจะเอ่อไปไปหาพระอาจารย์ปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะว่าจะไปเปิดดวง อีกรอบนึงแม่ครูตั้งใจว่าจะเอาเอ่อ เอฟ ซี ของแม่ครูที่มาเปิดดวงกับแม่ครูไปให้พระอาจารย์ปู่สี่ศูนย์เปิดดวงให้นำจังซี่เนาะค่ะแม่ครูจะเอาไปเปิดหลายๆหม่องเนาะค่ะจะเอาไปเปิดหลายๆหม่อง แม่ครูตั้งใจว่าจะเฮ็ดเอ่อ เก้าอาจารย์เนาะค่ะเก้าอาจารย์สำหรับผู้ที่ ส่งรายชื่อมากับแม่ครูแม่ครูเก็บไว้ได้ค่ะบ่ได้เอาถิ่มได้ค่ะบ่ได้เอาถิ่มจักคนเลยที่ที่มาเฮ็ดเนาะค่ะ กะหมู่บ้านนี่กะ ฮานอยเนาะค่ะฮานอยปังมากเนาะค่ะตั้งแต่น้อยแรกจนฮอดน้อยสุดท้ายแม่ครูคิดว่าคงจะบ่หลุดเนาะค่ะเลขลาวคงจะบ่หลุดพลาดแต้มนึงเนาะค่ะพลาดอยู่แต้มนึงโอ้แม่ครูเสียใจมากๆเลยเนาะค่ะ กะว่าเคยลงประจำได้ค่ะเคยลงประจำเพราะว่าเลขเอ่อถ้ามันถ้ามันมีมีมีเก้า หมู่บ้านนี่แม่ครูได้คิดคำนวณตัวเลขของอ่าลาวมาเนาะค่ะก็คือมันจะมีหกมีเก้าแล้วก็มีสองแล้วก็มีเจ็ดเนาะค่ะแม่ครูก็เลยตัดสินใจเอาเจ็ดกับสองลงเนาะค่ะแล้วแม่ครูว่าน่าจะจับคู่ไปเลยคือหกเก้า แต่แม่ครูบอกว่าอืมมันสิหลายตัวเนาะค่ะก็เลยบ่เอาลงให้น่าเสียดายมากๆเนาะค่ะแต่ว่าเอ่อ ฮานอยเนาะค่ะฮานอยแม่ครูก็เสียดายอีกเด้อค่ะคือ แม่ครูจับหลักร้อยนะถูกเนาะค่ะจับหลักร้อยนะถูกแต่ว่าเอาตัวเจาะเนาะค่ะเอาตัวเจาะมาใส่น่ะ เอ่อ บ่ถือเนาะค่ะบ่ถือแต่ว่าหมายถึงว่าตัวเจาะถือบ่ถูกอยู่ค่ะแต่ว่ามัน มันมาใส่หลักร้อยบ่ถือเนาะค่ะมันจะบ่มันบ่คือตอนที่เฮาใส่เจ็ดสองสี่เนาะค่ะอันนั้นคือเต็มๆเลยเนาะค่ะแต่ว่าก็ดีใจนำสำหรับผู้ที่ไป เอ่อ เที่ยวเนาะค่ะก็ได้กลับมาบ้านเฮาโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะก็ฮานอยปังอีหลีค่ะหมู่บ้านนี้ตั้งแต่นอยแรกจนนอยสุดท้ายเนาะค่ะค่ะ ของปู่ดำเนาะค่ะถ้าบ่เข้าใจจังใดก็สามารถย้อนหลังไปเมืองเอ่อ ก็กลับไปดูย้อนหลังได้เนาะค่ะสำหรับของปู่ดำปู่สกลปู่กาฬสินธุ์แม่ครูพยายามเอ่อเอาของปู่สามปู่นี่มาขึ้นให้เนาะค่ะงวดที่แล้ว พลาดอย่างมากเลยคือแม่ครูสาเนาะค่ะแต่ว่าอาการก็ดีขึ้นเอ่อหลายเนาะค่ะหน้าตาก็สดใสเอ่อมันมันมันบ่บวมคือคือช่วงวังหันนี่เนาะค่ะช่วงวังหันนี่ตรงนี้แม่ครูบวมขึ้นเห็นได้ชัดเลยได้ค่ะบวมขึ้นเห็นได้ชัดแล้วก็ตรงนี้เนาะค่ะตรงนี้จะบวมตรงนี้จะบวมเนาะค่ะเอ่อแต่ว่าด้านหน้าด้านนี้จะบ่ค่อยบวมเนาะค่ะที่ตอนที่มันขึ้นคักๆเนาะค่ะแต่ว่าด้านนี้จะบวมแห้งเนาะค่ะ คือแม่ครูเป็นภูมิแพ้ตัวเองเนาะค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบาก ในในการทำงานในในในการเวลาแม่ครูส่งจังเสียนนะเพราะเพราะว่าปู่เพิ่นสันน้ำจันน้ำจังเสียนเนาะค่ะแม่แม่ครูก็เลยเอ่อขอปู่เนาะค่ะว่าให้ให้ช่วงนี้เนาะค่ะช่วงนี้ขอ เฮามาแน่ใจว่าเพิ่นเอาจะเอาไปเบิดบ่จังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยขอให้เพิ่นสันน้ำมะพร้าวหรือว่าน้ำผลไม้อีหยังไปก่อนจังซี่นะเดี๋ยวแม่ครูจะเอาขึ้นหิ้งถวายให้ต่างหากจังซี่เนาะค่ะถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ครูแน่เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปที่แม่ครูจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะตอนเย็นแม่ครูก็จะมาขึ้นให้ เอฟ ซี ที่เขามาบ่ทันอีกเนาะค่ะแม่ครูจะมาขึ้นให้ แล้วก็วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ แม่ครูอาจจะจับเนาะค่ะอาจจะจับการบ้านของแม่ครูสรุปของสามปู่แล้วก็ทุกสำนักมาให้ว่าตอนนี้เขาเด่นเขาดังตัวไหนล่ะแม่ครูจะเลือกมาให้แล้วก็ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะค่ะว่าตัวใดมันน่าจะมาตัวใดมันน่าจะหลุดเนาะค่ะค่ะคลิป